ล้อออก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ล้อ ต้องซูต้องซู
ดูไปก่อน
ล้อออกเออล้อออกจากโรงเรียนนะคะ แพนกล้องแพนกล้องไป เออไอ ตอนนี้
ตอนนี้เยาวชนสูงสุดที่โรงเรียนคอนสวรรค์ได้จับรวมกลุ่มกันอยู่ตรงนู้นแล้วแพนกล้องไป
เป็นขึ้นของ
ซูม ตอนนี้นักเรียนมากกว่าเก้าร้อยชีวิต อยู่ที่โรงรถแล้วไปสัมภาษณ์เด็กๆกันเถอะ ขอสัมภาษณ์หนะครับ คุณคิดว่าโรงเรียนนี้มันเป็นไง เยอะมากดู เล่นบอลกับเล่นบอลโอ้
เฮ้ยวุ่นวายมาก
วุ่นวาย
หนึ่งวันพันกว่าเรื่อง
วุ่นวาย คนเยอะมาก
วุ่นวายมาก อะไร เดี๋ยวหาเหยื่อกัน เออปะปะปะ
แกก็ไปถ่ายสิ
วุ่นวายมาก
ไปทำอะไรก็ไม่รู้
หยา คอนเทนต์นะ เป็นอะไร พวงอะไรไหมจ๊ะพวงอะไรไหมจ๊ะ
ฉันต่ำ
คือไม่ว่าพวงมาลัย
อยู่ถ่ายมันชั้นต่ำ
อุ้ยพี่หอยติดพ่อ
ชาอะไร
อ่าโรยให้คุณดูสิ คนละหยิบคนละหยิบอ่ะเร็วๆ เวลาหยิบเวลามีน้อย อย่าแต่อย่าไปแตะกระดาษนะอย่าไปแตะตรงที่มันโรยลงไป โรยดูที่ว่าข้างๆเป็นยังไง
ตรงดาบบอย
แล้วมันเป็นไงโอเคประมาณนี้ได้เห็นที่ละได้ที่ละโอเคอ่ะใครยังไม่หยิบใครยังไม่หยิบ อ่าโรยโรยห่างๆก็ได้มันเป็นยังไงดูซิ เอาฝั่งนั้นอ่ะฝากฝากเชียร์ให้ฝั่งนั้นโรยหน่อย เรามีกลุ่มไลน์ไหม
เอออะอะไรโอเค
ไม่อยากได้ยิน
ให้ลิง ร้องเพลงให้ลิงฟังไง เป็นไงลิงมันก็ชอบทำแบบนี้แหละมันก็จะอยู่มันก็จะทำ
ปัญญาอ่อนอีกนี่มหกแล้ว
อะไรยังอยู่มหนึ่งอยู่เลย ไม่เกียร์มาจับฉันแล้ว
อะไรแกก็จับนี่
มืออันเนี้ยจับด้านนี้ เอออันนี้จับอย่างนี้ นานไหม เต้นนี้ละเลยแถวนี้ฮะ
นี่ฮะ
ชาวบ้าน
ไฟไหม้ห้องพิเศษ
กลัวก็ทันเลย แน่นอน เนี่ยนะคะพี่
กูง่วงมาก
เชน พี่ชิวยังไง โอ้ยเหี้ยพี่ตอบ
แบบ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ตอนนี้อาคารอาคารสี่ไฟไหม้
หมดเลยอ่ะ
น่ากลัวมาก
มันเป็นไร
เราเรียนอาคารสามใช่ไหมอุ้ยทำไมไม่ไหม้อาคารนี้
ไปแล้ว
มันไหม้อะไรยังไม่เห็นเลย
ไปตรงหน้านั้น ไปทาง
เอาไปถือ
ต้นขาฉ่ำตลอด
มันไหม้อะไรงง
เต็ม
จิต
เต็ม
มารุต
กล้าดีไงมานั่ง
ใช่ก็ดีไงมานั่งโต๊ะประธาน
ผมขอบริจาคหนึ่งพันบาท อันก็โดนเม่น พูดกับไงล่ะ
อ๋อ
ออก
อุ้ย
ด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สาปี
แม่ก็พาไว้ตรงนี้ไหมแม่ เต้นท่าครูไอซ์ให้ดูหน่อย
ธิดาซาตานนี้ ท่านประธาน
เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ และคณะครูอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน วันนี้ประกาศโลตัส
วันนี้แม่ลอง
ไม่อันนี้เป็น
อินเดีย เอาคนละประเทศกันเนาะ